สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ในครัวแทบทุกบ้าน แต่มีพลังมหาศาลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ กระเทียมดิบ ครับ หลายคนอาจเคยได้ยินว่ากระเทียมดิบช่วยลดไขมันในเลือดป้องกันโรคหัวใจ หรือเสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงครับ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ากินผิดวิธีก็อาจเกิดโทษได้เช่นกัน กระเทียมดิบมีสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ ช่วยลดความดันโลหิตและลดคอเลสเตอรอล แต่สารนี้จะออกฤทธิ์ดีที่สุดก็ต่อเมื่อ กระเทียมถูกบดหรือสับแล้วพักไว้ประมาณ สิบ นาทีก่อนรับประทาน การทำแบบนี้จะช่วยให้เอนไซม์ทำงานเต็มที่และเกิดสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างไรก็ตามถ้ากินกระเทียมดิบมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการแสบท้องคลื่นไส้หรือระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาจไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ดังนั้นปริมาณที่เหมาะสมคือวันละหนึ่ง สองกลีบก็เพียงพอครับ เคล็ดลับง่ายๆคือบดกระเทียมให้ละเอียดพักไว้แล้วนำมาทานพร้อมอาหารเช้า หรือผสมในน้ำอุ่นกับน้ำผึ้งเล็กน้อยจะช่วยให้รสชาตินุ่มขึ้นและย่อยง่ายขึ้นมาก แต่สุขภาพที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารเพียงอย่างเดียวครับ การขยับร่างกายเบาๆทุกวันเช่นเดินรอบบ้านยืดเส้นตอนเช้า หรือทำสมาธิก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย ที่สำคัญที่สุดคือ ทัศนคติ ครับการมีใจที่อ่อนโยนมองโลกในแง่ดีหัวเราะบ่อยๆ และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆรอบตัวเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจ เพราะสุขภาพที่แท้จริงไม่ใช่แค่ไม่มีโรค แต่คือการที่เราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยความสดใสมีกำลังใจและมีพลังจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยความรักเหมือนที่ดูแลคนที่เรารักที่สุดนะครับ กระเทียมดิบถือเป็นของธรรมดาในครัวที่มีพลังไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังกระเทียมดิบคือของขวัญจากธรรมชาติที่สามารถช่วยร่างกายได้ในหลายมิติทั้งทางกายและใจภายในกลีบเล็กๆของมันเต็มไปด้วยสารสำคัญมากมายโดยเฉพาะสารอะลิซินซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกระเทียมถูกบดสับหรือเคี้ยวทำให้เอนไซม์ในกระเทียมทำปฏิกิริยากับสารประกอบกำมะถันและกลายเป็นสารออกฤทธิ์ที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ช่วยลดการอักเสบในร่างกายและป้องกันคอ ความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการแก่ก่อนวัยและโรคเรื้อรังหลายชนิด สำหรับผู้สูงอายุปัญหาที่มักพบคือระดับไขมันในเลือดและความดันโลหิตที่สูงขึ้น การบริโภคกระเทียมดิบในปริมาณเหมาะสมช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ซึ่งช่วยให้ระบบหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การศึกษาหลายชิ้นพบว่าผู้ที่บริโภคกระเทียมเป็นประจำมีแนวโน้มที่จะมีความดันโลหิตลดลงโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะความดันสูงซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุกระเทียมจึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องปรุงอาหารเท่านั้นแต่ยังเป็นเหมือนยาอ่อนๆที่ช่วยปรับสมดุลของร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากจะช่วยเรื่องหัวใจและหลอดเลือดแล้วกระเทียมยังมีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันได้อย่างยอดเยี่ยมผู้สูงอายุจำนวนมากมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงตามวัยทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเช่นหวัดไข้หวัดใหญ่หรือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจการรับประทานกระเทียมดิบช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีขึ้นทำให้ร่างกายสามารถต้านทานเชื้อโรคได้ดีกว่าเดิม อีกทั้งสารอะลิซินยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสและเชื้อราช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในร่างกายโดยไม่ต้องพึ่งพายาปฏิชีวนะในบางกรณีซึ่งเป็นทางเลือกธรรมชาติ อีที่ปลอดภัยกว่าและอ่อนโยนต่อร่างกายมากกว่า ผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาการย่อยอาหารท้องอืดหรือแน่นท้องหลังอาหารกระเทียมดิบก็ช่วยได้เช่นกันเพราะมันกระตุ้นการหลั่งของน้ำย่อยและเอนไซม์ในกระเพาะอาหารทำให้ระบบย่อยทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวอย่างเป็นจังหวะลดอาการท้องผูกซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในวัยสูงอายุกระเทียมยังมีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ส่งเสริมให้แบคทีเรียชนิดดีเจริญเติบโตและลดจำนวนแบคทีเรียที่เป็นโทษซึ่งส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วย อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือฤทธิ์ในการต้านการอักเสบซึ่งมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีอาการปวดข้อหรือข้ออักเสบเรื้อรังการอักเสบในร่างกายมักเป็นต้นเหตุของอาการปวดต่างๆและเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานโรคหัวใจและโรคอัลไซเมอร์การบริโภคกระเทียมดิบช่วยลดสารเคมีบางชนิดที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบในร่างกายช่วยให้ผู้สูงอายุเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นและรู้สึกสบายตัวมากขึ้น กระเทียมยังมีบทบาทในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานหรือมีความเสี่ยงต่อโรคนี้สารอะลิซินและซัลเฟอร์ในกระเทียมช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินทำให้ร่างกายสามารถจัดการกับระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นการรับประทานกระเทียมอย่างสม่ำเสมอจึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานเช่นโรคไตหรือโรคหัวใจ นอกจากผลทางกายภาพแล้วกระเทียมยังส่งผลทางอารมณ์และพลังชีวิตอย่างละเอียดอ่อนผู้สูงอายุหลายคนอาจรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือไม่มีแรง แม้กระเทียมดิบจะมีรสจัดและกลิ่นแรงแต่ก็สามารถปรับให้เหมาะกับรสนิยมของแต่ละคนได้เช่นบดกระเทียมแล้วคลุกกับน้ำผึ้งเล็กน้อยหรือใส่ในน้ำอุ่นผสมมะนาวเพื่อช่วยลดความระคายเคืองในกระเพาะอาหารและทำให้กลืนง่ายขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่คุ้นเคยกับการกินกระเทียมดิบโดยตรงอาจเริ่มจากปริมาณเล็กน้อยแล้วค่อยๆเพิ่มตามความเหมาะสมร่างกายจะค่อยๆปรับตัวและได้รับประโยชน์เต็มที่โดยไม่เกิดอาการไม่สบาย สิ่งที่น่าสนใจคือกระเทียมยังเป็นพืชที่มีพลังในการชะลอวัยด้วยคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระทำให้เซลล์เสื่อมช้าลงช่วยให้ผิวพรรณแลดูสดใสและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังผู้สูงอายุที่ดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานกระเทียมดิบอย่างสม่ำเสมอร่วมกับการดื่มน้ำมากพอและพักผ่อนเพียงพอมักจะดูอ่อนเยาว์และมีพลังมากกว่าคนในวัยเดียวกัน กระเทียมยังช่วยล้างสารพิษในตับซึ่งมีความสำคัญต่อการกำจัดของเสียออกจากร่างกายเมื่อร่างกายสะอาดจากภายในผิวพรรณและระบบต่างๆก็จะทำงานอย่างสมดุลผู้สูงอายุที่รับประทานยาหลายชนิดในแต่ละวันสามารถได้รับประโยชน์จากคุณสมบัติการขับสารพิษนี้เพราะตับจะได้รับการปกป้องและลดภาระจากสารเคมีบางอย่าง สิ่งที่ทำให้กระเทียมโดดเด่นไม่เหมือนใครคือมันเป็นของใกล้ตัวราคาถูกปลอดภัยและสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมครั้งใหญ่เพียงเพิ่มกระเทียมดิบเล็กน้อยในอาหารหรือรับประทานทุกเช้าก็สามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติกระเทียมดิบจึงเป็นเหมือนเพื่อนคู่ครัวที่ช่วยดูแลหัวใจระบบย่อยภูมิคุ้มกันและแม้แต่จิตใจให้กลับมาสดชื่นอีกครั้งเป็นพลังธรรมชาติที่ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างกระปรี้กระเปร่าและมั่นใจในทุกวัน การกินกระเทียมดิบให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณแต่เป็นเรื่องของวิธีการที่ถูกต้องด้วยเพราะแม้กระเทียมจะอุดมไปด้วยสารสำคัญที่ดีต่อร่างกายมากมายแต่ถ้ากินไม่ถูกวิธีสารเหล่านั้นอาจไม่ถูกกระตุ้นให้เกิดหรือถูกทำลายไปก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมได้เต็มที่กระเทียมสดตามธรรมชาติจะมีสารที่ชื่อว่าอัลลิอินซึ่งอยู่ในรูปที่ยังไม่ออกฤทธิ์เมื่อเราบดสับหรือเคี้ยวกระเทียมเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ชื่ออัลลิอิเนสจะถูกปลดปล่อยออกมาและทำปฏิกิริยากับอัลลิอินจนกลายเป็นอัลลิซินซึ่งเป็นสารที่ มีฤทธิ์ทางชีวภาพสูงสุดในกระเทียมและเป็นตัวหลักที่ทำให้กระเทียมมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายทั้งช่วยลดความดันโลหิตลดไขมันในเลือดเสริมภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบในร่างกาย อย่างไรก็ตามสารอะลิซินนี้ไม่คงตัวมันจะสลายตัวได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนหรือถูกปรุงนานเกินไป ดังนั้นหากนำกระเทียมไปผัดหรือทอดโดยไม่เตรียมให้ถูกวิธีประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะหายไปทันทีเคล็ดลับสำคัญคือหลังจากบดหรือสับกระเทียมแล้วควรพักไว้ประมาณสิบนาทีก่อนรับประทานหรือปรุงอาหารเพื่อให้เอนไซม์อะลิอิเนสมีเวลาทำงานเต็มที่สร้างสารอะลิซินขึ้นมาในปริมาณมากที่สุดแล้วเมื่อเรานำไปใช้ต่อไม่ว่าจะปรุงเล็กน้อยหรือกินสดร่างกายก็จะได้รับสารที่มีคุณค่าทางชีวภาพครบถ้วน สำหรับผู้สูงอายุที่อาจกังวลเรื่องการกินกระเทียมดิบโดยตรงเพราะกลิ่นแรงหรือรสเผ็ดร้อนเกินไปการเตรียมอย่างถูกวิธีสามารถช่วยให้กินได้ง่ายขึ้นเช่นบดกระเทียมให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำอุ่นเล็กน้อยเติมน้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวเพื่อช่วยกลบกลิ่นและเพิ่มรสชาติอีกวิธีคือบดกระเทียมพักไว้แล้วคลุกกับข้าวสวยร้อนๆหรือผสมในสลัดน้ำใสก็จะช่วยให้รับประทานได้ง่ายขึ้นโดยไม่ระคายกระเพาะการใช้วิธีเหล่านี้จะช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับสารอะลิซินเต็มที่โดยไม่ต้องฝืน การรับประทานกระเทียมดิบควรทำในช่วงเช้าเพราะร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้ดีในเวลาที่ท้องว่างการกินกระเทียมดิบก่อนอาหารประมาณสิบห้านาทีสามารถช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยและเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารทำให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้นและขับของเสียออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้นหากใครรู้สึกว่ากินตอนท้องว่างแล้วแสบกระเพาะสามารถกินคู่กับนมน้ำผึ้งหรืออาหารอ่อนๆอย่างกล้วยเพื่อช่วยลดความระคายเคืองได้ สิ่งสำคัญอีกประการคือปริมาณเพราะถึงแม้กระเทียมดิบจะดีต่อสุขภาพแต่ถ้ากินมากเกินไปก็อาจให้ผลตรงข้ามได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอปริมาณที่เหมาะสมคือวันละหนึ่ง สองกลีบก็เพียงพอแล้วซึ่งให้สารอะลิซินในระดับที่ร่างกายสามารถใช้ได้เต็มที่โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงหากกินเกินนี้อาจเกิดอาการแสบท้องแน่นท้องหรือคลื่นไส้ได้และในบางรายที่มีโรคประจำตัวหรือกินยาละลายลิ่มเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะกระเทียมมีฤทธิ์ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดตามธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถกินกระเทียมดิบได้จริงๆเช่นมีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารหรือไม่ชอบกลิ่นแรงการทำให้กระเทียมกึ่งสุกกึ่งดิบก็เป็นทางเลือกที่ดีอาจนำกระเทียมที่บดแล้วพักไว้ให้เกิดอะลิซินแล้วจึงนำไปอุ่นเบาๆในน้ำอุ่นหรือน้ำซุปไม่ควรให้เดือดเพราะความร้อนสูงจะทำลายเอนไซม์และสารสำคัญ เมื่อทำแบบนี้จะได้รสชาติอ่อนลงแต่ยังคงคุณค่าทางสุขภาพไว้มากพอสมควร อีกเทคนิคที่น่าสนใจคือการหมักกระเทียมในน้ำผึ้งหรือในน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์กระบวนการหมักจะช่วยให้กระเทียมนุ่มขึ้นและย่อยง่ายขึ้นสำหรับผู้สูงอายุขณะเดียวกันก็ช่วยให้สารอะลิซินยังคงอยู่ได้นานกว่าเดิมการหมักแบบนี้นอกจากช่วยให้รสชาติดีขึ้นแล้วยังช่วยเสริมจุลินทรีย์ที่ดีต่อระบบทางเดินอาหารเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องผูกหรือลำไส้ทำงานช้า การรู้วิธีเก็บรักษากระเทียมก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเพราะหากเก็บไม่ถูกวิธีสารสำคัญในกระเทียมอาจเสื่อมสภาพก่อนเวลาควรเก็บกระเทียมในที่แห้งอากาศถ่ายเทดีและไม่โดนแสงแดดโดยตรงไม่ควรเก็บในตู้เย็นเพราะความชื้นอาจทำให้ขึ้นราได้หากต้องการเก็บกระเทียมบดที่เตรียมไว้แล้วควรใส่ภาชนะที่ปิดสนิทและแช่ตู้เย็นไม่เกินสองวันเพื่อให้เอนไซม์ยังคงทำงานได้ดี ผู้สูงอายุที่เริ่มปรับวิธีการกินกระเทียมให้ถูกต้องมักจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่สัปดาห์ร่างกายจะรู้สึกเบาสบายย่อยอาหารดีขึ้นอาการท้องอืดลดลงและพลังงานในชีวิตประจำวันจะเพิ่มขึ้นความดันโลหิตเริ่มคงที่และรู้สึกว่าหัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอขึ้นกระเทียมยังช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นส่งผลให้ผิวพรรณดูสดใสและอบอุ่นปลายนิ้วปลายเท้ามากขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณของระบบเลือดที่แข็งแรง ในเชิงจิตใจการรู้จักเตรียมและกินอาหารอย่างใส่ใจเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกสมาธิอย่างอ่อนโยนผู้สูงอายุที่ค่อยๆบดกระเทียมสูดกลิ่นและรอให้เวลาทำงานสิบนาทีระหว่างที่สารอะลิซินค่อยๆเกิดขึ้นกำลังฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบันโดยไม่รู้ตัวเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความสงบและความใส่ใจในร่างกายของตัวเองซึ่งช่วยให้เกิดความผ่อนคลายและความรู้สึกขอบคุณต่อธรรมชาติที่มอบสิ่งเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่าเช่นนี้ให้ การกินกระเทียมดิบอย่างถูกวิธีจึงไม่ใช่เพียงการดูแลสุขภาพกายเท่านั้นแต่ยังเป็นการปลูกฝังนิสัยแห่งความสมดุลความอดทนและความเข้าใจในธรรมชาติของอาหารอีกด้วยเพราะทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมไปจนถึงการรับประทานต่างก็ต้องใช้เวลาใช้ความใส่ใจและความรู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายเมื่อผู้สูงอายุเริ่มเห็นคุณค่าของกระเทียมในแง่นี้พวกเขาจะเริ่มมองว่าการกินไม่ใช่แค่การอยู่รอดแต่คือการบำรุงชีวิตให้ยืนยาวและเปี่ยมด้วยพลัง ในแต่ละวันการเริ่มต้นด้วยกระเทียมดิบเพียงเล็กน้อยอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสุขภาพทั้งชีวิตเพราะสารอะลิซินที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาด้วยวิธีที่ถูกต้องจะทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ร่างกายคอยต่อสู้กับสารพิษและอนุมูลอิสระช่วยให้หัวใจแข็งแรงระบบย่อยสมดุลและภูมิคุ้มกันพร้อมปกป้องจากโรคต่างๆเมื่อเรารู้วิธีดูแลของเล็กๆอย่างถูกต้องสิ่งนั้นก็จะตอบแทนเราด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอ แม้ว่ากระเทียมดิบจะมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายแต่สิ่งที่ผู้สูงอายุต้องระมัดระวังไม่แพ้กันก็คือปริมาณและความเหมาะสมของการบริโภคเพราะสิ่งที่ดีมากเกินไปอาจกลายเป็นโทษได้โดยไม่รู้ตัวกระเทียมดิบมีฤทธิ์ค่อนข้างแรงต่อระบบทางเดินอาหารและระบบเลือดหากรับประทานมากเกินไปหรือรับประทานในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้ร่างกายเกิดอาการระคายเคืองหรือเสียสมดุลได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารเริ่มอ่อนแอความสามารถในการหลั่งน้ำย่อยลดลงและเยื่อบุกระเพาะอาหารบางลงกว่าตอนหนุ่มสาว ในกระเทียมดิบมีสารอะลิซินและสารประกอบซัลเฟอร์ที่ช่วยต่อต้านการอักเสบและลดคอเลสเตอรอลแต่สารเหล่านี้ก็เป็นตัวเดียวกันที่ทำให้เกิดอาการแสบท้องในบางคนโดยเฉพาะหากกินขณะท้องว่างหรือกินในปริมาณมากเกินไปการบริโภคกระเทียมดิบเกินวันละหนึ่ง สองกลีบอาจทำให้เกิดอาการแน่นท้องเรอเปรี้ยวคลื่นไส้หรือในบางกรณีอาจถึงขั้นทำให้กระเพาะอักเสบได้เมื่อระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุไม่สามารถปรับตัวได้ทันร่างกายก็จะตอบสนองด้วยอาการไม่สบายซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้รู้ว่าควรลดปริมาณลง นอกจากผลต่อระบบย่อยแล้วกระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดตามธรรมชาติซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดแต่หากรับประทานในปริมาณมากเกินไปหรือกินรวมกับยาที่มีฤทธิ์ละลายลิ่มเลือดเช่นแอสไพรินวาฟารินหรือคลอพิโดเกรนก็อาจทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติมีรอยช้ำตามร่างกายหรือเลือดกำเดาไหลได้ง่ายขึ้นในผู้สูงอายุที่ต้องรับประทานยาหลายชนิดอยู่แล้วความระมัดระวังในจุดนี้จึงสำคัญเป็นพิเศษควรปรึกษาแพทย์ก่อนหากต้องการรับประทานกระเทียมดิบเป็นประจำในระยะยาว อีกผลข้างเคียงหนึ่งที่พบได้บ่อยคือการระคายเคืองในช่องปากและทางเดินอาหารตอนต้นเมื่อเคี้ยวหรือกลืนกระเทียมดิบโดยตรงสารอะลิซินที่มีฤทธิ์แรงสามารถทำให้เยื่อบุช่องปากลอกหรือแสบคอได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีเหงือกบางหรือมีแผลในช่องปากอยู่แล้วทางที่ดีควรบดกระเทียมให้ละเอียดและพักไว้ก่อนรับประทานเพื่อให้เอนไซม์ทำงานและให้สารอะลิซินเจือจางลงเล็กน้อยหากต้องการกลืนทั้งกลีบควรหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและกลืนพร้อมอาหารหรือเครื่องดื่มที่อ่อนโยนเช่นนมหรือน้ำผึ้งเพื่อช่วยลดการระคายเคือง บางคนอาจสังเกตว่าหลังรับประทานกระเทียมดิบจะรู้สึกมีลมในท้องมากขึ้นหรือมีกลิ่นตัวแรง ซึ่งเป็นผลจากกระบวนการย่อยของสารประกอบซัลเฟอร์ในกระเทียมที่ถูกขับออกทางลมหายใจและผิวหนังสำหรับผู้สูงอายุที่มักอยู่ในสังคมหรือมีกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นอาจรู้สึกไม่มั่นใจในกลิ่นตัวหลังรับประทานกระเทียมคำแนะนำง่ายๆคือควรกินในช่วงที่อยู่บ้านหรือรับประทานตอนเย็นก่อนนอนเพื่อให้กลิ่นลดลงในตอนเช้านอกจากนี้การดื่มน้ำมากๆและรับประทานผักผลไม้สดเช่นผักชีฝรั่งแอปเปิ้ลหรือใบสะระแหน่จะช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดี ในบางกรณีกระเทียมดิบอาจทำให้เกิดอาการแพ้โดยเฉพาะในคนที่มีผิวหนังหรือเยื่อบุภายในร่างกายไวต่อสารกำมะถันอาการแพ้ที่อาจพบได้ได้แก่คันปากบวมลิ้นชาหรือผื่นขึ้นตามผิวหนังซึ่งแม้จะพบไม่บ่อยแต่ก็ไม่ควรมองข้ามหากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นหลังรับประทานกระเทียมดิบควรหยุดทันทีและปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมเช่นรับประทานในรูปแบบที่ผ่านการปรุงเล็กน้อยหรือใช้กระเทียมสกัดในปริมาณที่ควบคุมได้แทน อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือการรับประทานกระเทียมดิบพร้อมอาหารเสริมบางชนิดเช่นน้ำมันปลาวิตามินอีหรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดอย่างแปะก๊วยเพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเลือดออกได้เช่นกันผู้สูงอายุจำนวนมากนิยมรับประทานอาหารเสริมเหล่านี้อยู่แล้วการเติมกระเทียมดิบเข้าไปในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ผลร่วมจึงอาจทำให้ร่างกายเสียสมดุลได้โดยไม่ตั้งใจ ในด้านของระบบทางเดินอาหารผู้ที่มีปัญหากรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมดิบขณะท้องว่างเพราะอาจกระตุ้นให้กรดในกระเพาะหลั่งมากขึ้นจนเกิดอาการแสบร้อนกลางอกหรือจุกแน่นได้ควรกินหลังอาหารหรือผสมในอาหารที่มีไขมันเล็กน้อยเพื่อช่วยลดการระคายเคืองเช่นคลุกในข้าวหรือซุปอุ่นๆแทนการกินเปล่าๆถึงแม้กระเทียมจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแต่ในผู้ที่ใช้ยาควบคุมเบาหวานการรับประทานกระเทียมดิบมากเกินไปอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงต่ำกว่าปกติได้เช่นกัน โดยเฉพาะถ้ารับประทานพร้อมยาจึงควรสังเกตอาการเช่นเหงื่อออกมือสั่นหรือเวียนหัวซึ่งเป็นสัญญาณของน้ำตาลในเลือดต่ำหากเกิดขึ้นควรหยุดชั่วคราวและปรึกษาแพทย์เพื่อปรับปริมาณให้เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางผิวหนังที่เกิดจากการสัมผัสกระเทียมโดยตรงในช่วงเวลานานเพราะสารในกระเทียมสามารถกัดผิวหนังได้โดยเฉพาะในผู้ที่ผิวบางหรือแพ้ง่ายผู้สูงอายุที่เตรียมกระเทียมด้วยมือบ่อยๆควรสวมถุงมือหรือใช้ช้อนบดแทนการบี้ด้วยนิ้ว เพื่อลดการระคายเคืองและการเกิดผื่นแดงจากการสัมผัสซ้ำๆสิ่งที่สำคัญคือการฟังร่างกายของตัวเองหากเริ่มรู้สึกว่ากินกระเทียมแล้วไม่สบายท้องหรือมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นควรลดปริมาณลงทันทีหรือเว้นระยะในการกินให้ห่างขึ้นบางคนอาจเหมาะกับการกินเพียงวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นซึ่งก็ยังเพียงพอต่อการเสริมสุขภาพเพราะสิ่งสำคัญของการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุไม่ใช่การทำอะไรสุดโต่งแต่คือการรักษาความสมดุลให้ร่างกายอยู่ในจุดที่สบาย กระเทียมดิบจึงเหมือนยาธรรมชาติที่ต้องรู้จักใช้ให้ถูกวิธีเพราะมันทั้งสามารถเป็นเพื่อนที่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นและในขณะเดียวกันก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่รบกวนร่างกายได้หากละเลยความพอดีผู้สูงอายุที่เข้าใจหลักการนี้จะรู้ว่าการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องพึ่งของแพงหรืออาหารเสริมราคาแพง แต่คือการใช้สิ่งใกล้ตัวอย่างชาญฉลาดด้วยการเคารพในพลังของธรรมชาติและฟังเสียงของร่างกายตัวเองเสมอการกินกระเทียมดิบเพียงวันละหนึ่งหรือสองกลีบอย่างสม่ำเสมอจะให้ผลดีต่อหัวใจระบบย่อยและภูมิคุ้มกันโดยไม่สร้างภาระให้ร่างกายเกินไป เป็นการรักษาความสมดุลที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังสำหรับชีวิตในวัยที่ต้องการความอ่อนโยนทั้งกายและใจ การเสริมสุขภาพให้แข็งแรงไม่จำเป็นต้องอาศัยวิธีที่ซับซ้อนหรือออกกำลังกายหนักจนเหนื่อยหอบสำหรับผู้สูงอายุแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอและการดูแลจิตใจให้สงบเพราะร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งการออกกำลังกายเบาๆทุกวันไม่เพียงช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงหรือหัวใจทำงานดีขึ้นแต่ยังช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขทำให้จิตใจเบิกบานและรู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นการเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยเช่นการเดินรอบบ้านการยืดเส้นในตอนเช้าหรือการทำสมาธิอย่างสงบสักไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้อย่างมหาศาล เมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อและกระดูกจะเริ่มสูญเสียความแข็งแรงตามธรรมชาติแต่ข่าวดีคือร่างกายยังสามารถฟื้นฟูได้เสมอหากได้รับการกระตุ้นที่เหมาะสมการเดินช้าๆในสวนทุกเช้าเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจะช่วยให้กล้ามเนื้อขาแขนและหลังทำงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นและปอดขยายตัวได้เต็มที่การเดินยังช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอและช่วยปรับอารมณ์ให้สงบลงด้วยเพราะการก้าวเท้าอย่างสม่ำเสมอเป็นจังหวะจะช่วยให้สมองเข้าสู่สภาวะสมาธิโดยธรรมชาติการเดินในที่โล่งกลางแสงแดดยามเช้า หายังช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินดีจากธรรมชาติ ซึ่งมีส่วนช่วยในการเสริมความแข็งแรงของกระดูกและระบบภูมิคุ้มกัน หากไม่สะดวกออกไปข้างนอกการยืดเส้นภายในบ้านก็ให้ประโยชน์ไม่น้อยไปกว่ากันการยืดกล้ามเนื้อช้าๆทุกเช้า โดยเน้นบริเวณไหล่หลังเอวและขาจะช่วยลดอาการตึงปวด หรือชาที่เกิดจากการนั่ง หรืออยู่ในท่าเดิมนานๆการยืดเส้นทำให้เลือดไหลเวียนไปยังข้อต่อและกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยลดโอกาสการเกิดอาการบาดเจ็บและเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายการยืดกล้ามเนื้อยังช่วยให้รู้สึกโล่งและผ่อนคลายเหมือนเป็นการปลุกพลังในตอนเช้าให้พร้อมรับวันใหม่ด้วยรอยยิ้ม การฝึกสมาธิหรือทำจิตใจให้นิ่งก็เป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายในเชิงลึกสำหรับผู้สูงอายุแม้จะไม่ได้ขยับร่างกายแต่การหายใจเข้าออกอย่างมีสติและปล่อยให้ความคิดสงบลงจะช่วยให้หัวใจเต้นช้าลงความดันโลหิตลดลงและระบบประสาทผ่อนคลายการทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งนานหรืออยู่ในท่าทางเฉพาะแค่หลับตาหายใจลึกๆและปล่อยให้จิตอยู่กับปัจจุบันเพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็เพียงพอที่จะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลและทำให้หลับสบายขึ้น กิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันก็ถือเป็นการออกกำลังกายได้เช่นกันการทำสวนรดน้ำต้นไม้ล้างจานกวาดบ้านหรือแม้แต่การเดินไปหยิบของภายในบ้านล้วนเป็นการเคลื่อนไหวที่ช่วยกระตุ้นระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อโดยไม่ต้องออกแรงมาก สิ่งสำคัญคือการไม่อยู่เฉยเกินไปเพราะการนั่งนิ่งนานๆทำให้เลือดไหลเวียนช้าลงและกล้ามเนื้ออ่อนแรงการขยับร่างกายทุกชั่วโมงเช่นลุกขึ้นยืนยืดแขนยืดหลังหรือเดินไปดื่มน้ำเล็กน้อยจะช่วยให้ร่างกายไม่แข็งตึงและลดอาการเมื่อยล้าในระหว่างวัน การออกกำลังกายเบาๆที่เหมาะกับผู้สูงอายุเช่นโยคะช้าๆไทเก๊กหรือชี่กงก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะเน้นการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนและต่อเนื่องพร้อมกับการควบคุมลมหายใจอย่างสงบการฝึกเหล่านี้ช่วยให้สมาธิดีขึ้นระบบหายใจและหัวใจทำงานประสานกันและยังช่วยปรับสมดุลของพลังในร่างกายการทำโยคะช้าๆทุกเช้าจะช่วยคลายกล้ามเนื้อเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อและกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นส่งผลให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นและมีสมาธิมากขึ้น ในอีกแง่หนึ่งของสุขภาพการพักผ่อนอย่างเพียงพอและการนอนหลับคุณภาพดีเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญพอๆกับการออกกำลังกายเพราะการนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมเซลล์ฟื้นฟูกล้ามเนื้อและปรับสมดุลของฮอร์โมนการทำกิจกรรมเบาๆระหว่างวันจะช่วยให้ร่างกายใช้พลังงานอย่างเหมาะสมและรู้สึกง่วงในเวลาที่ควรนอนการนอนหลับลึกเพียงพอจะช่วยลดระดับความเครียดเสริมภูมิคุ้มกันและทำให้ตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่นทั้งกายและใจ นอกจากการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วการดูแลสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะความคิดและอารมณ์มีผลโดยตรงต่อร่างกายความเครียดเรื้อรังสามารถทำให้ความดันโลหิตสูงภูมิคุ้มกันลดลงและส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ทำให้มีความสุขเช่นฟังเพลงที่ชอบอ่านหนังสือหรืออยู่กับครอบครัวเป็นวิธีเติมพลังใจที่ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกอ่อนเยาว์และมีความหมายในทุกวัน การหัวเราะก็เป็นยารักษาโรคอย่างหนึ่งที่มักถูกมองข้ามการหัวเราะช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขทำให้ร่างกายผ่อนคลายหัวใจเต้นเป็นจังหวะและกล้ามเนื้อคลายตัวการพูดคุยกับเพื่อนการดูหนังตลกหรือเล่าเรื่องสนุกๆกับหลานๆก็เป็นการออกกำลังกายทางอารมณ์ที่ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นโดยไม่ต้องเสียแรงเลยสักนิด อาหารที่รับประทานร่วมกับการดูแลร่างกายก็มีผลต่อพลังชีวิตของผู้สูงอายุการกินอาหารครบห้าหมู่เน้นผักผลไม้และโปรตีนที่ย่อยง่ายเช่นปลาเต้าหู้หรือถั่วจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วและไม่รู้สึกหนักระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นและผิวพรรณสดใสขึ้นการดื่มน้ำเพียงพอในแต่ละวันก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีและลดอาการอ่อนเพลียจากภาวะขาดน้ำได้อย่างมาก การใช้ชีวิตอย่างมีจังหวะและสมดุลเป็นหัวใจของสุขภาพในวัยสูงอายุการตั้งเวลาในการตื่นกินอาหารและพักผ่อนให้สม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้ดีขึ้นและระบบต่างๆทำงานสอดคล้องกันการมีวินัยเล็กๆเช่นการเดินเล่นหลังอาหารการยืดเส้นก่อนนอนหรือการหายใจลึกๆเมื่อรู้สึกเครียดจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นนิสัยที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจสงบโดยไม่ต้องพยายามมาก ในทุกการขยับร่างกายและทุกลมหายใจที่รู้ตัวผู้สูงอายุกำลังมอบของขวัญให้กับตัวเองคือความยืดหยุ่นความแข็งแรงและความสงบในใจการออกกำลังกายเบาๆและการฝึกจิตอย่างต่อเนื่องจึงไม่ใช่เพียงกิจวัตรแต่เป็นเส้นทางสู่การมีชีวิตที่เปี่ยมสุขและมีพลังเพราะร่างกายที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอจะไม่หยุดนิ่งและจิตใจที่ผ่อนคลายอยู่เสมอก็จะไม่แก่ชราการดูแลตัวเองด้วยวิธีเรียบง่ายเหล่านี้คือการบอกกับร่างกายว่าเรายังรักมันและยังพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพในทุกลมหายใจ สุขภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ร่างกายที่แข็งแรงแต่ยังรวมถึงจิตใจที่สงบมั่นคงและมองโลกด้วยสายตาแห่งความหวังทัศนคติเป็นสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่ายาเพราะมันกำหนดวิธีที่เรามองโลกวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเองและสุดท้ายคือวิธีที่ร่างกายตอบสนองต่อชีวิตในแต่ละวันสำหรับผู้สูงอายุแล้วการมีทัศนคติเชิงบวกคือหัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขเพราะถึงแม้สังขารอาจเปลี่ยนไปแต่จิตใจที่เบิกบานและมองทุกสิ่งด้วยความเข้าใจสามารถทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีคุณค่าและเปี่ยมด้วยพลังชีวิต เมื่อคนเราอายุมากขึ้นร่างกายเริ่มช้าลงการทำกิจกรรมบางอย่างอาจไม่สะดวกเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็คือมุมมองการยอมรับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตด้วยใจที่สงบคือจุดเริ่มต้นของความสุขผู้สูงอายุที่เข้าใจว่าความแก่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาใจมากกว่าเพราะพลังของความคิดนั้นส่งผลโดยตรงต่อร่างกายหากเราคิดบวกสมองจะหลั่งสารเอนโดรฟินและเซโรโทนินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขช่วยให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอความดันโลหิตลดลงและระบบภูมิคุ้มกันแข็งแอ รงขึ้นในทางตรงกันข้ามความเครียดความโกรธหรือความกังวลจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งหากสะสมเป็นเวลานานจะทำให้ร่างกายอ่อนล้าภูมิคุ้มกันลดลงและเกิดโรคเรื้อรังได้ง่าย ทัศนคติเชิงบวกเริ่มต้นจากการมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะของหลานๆกลิ่นหอมของอาหารเช้าหรือแสงแดดอุ่นยามเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างการรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัวเป็นเหมือนการบำรุงหัวใจให้เต็มไปด้วยความสุขโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกผู้สูงอายุที่ฝึกมองโลกในมุมดีจะไม่จมอยู่กับความคิดลบหรือความเสียดายต่ออดีตแต่จะใช้พลังแห่งความรู้สึกดีในการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองในแต่ละวันความคิดเช่นนี้ไม่เพียงทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแต่ยังส่งผลทางกายภาพจริงๆเพราะคนที่มีอารมณ์ดีมักนอนหลับ ดึกกว่ามีพลังมากกว่าและฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยได้เร็วกว่าคนที่จมอยู่กับความเครียด การหัวเราะคือยาวิเศษที่ทุกคนมีอยู่แล้วในตัวเองการหัวเราะช่วยกระตุ้นระบบหายใจและการไหลเวียนโลหิตทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นสมองปลอดโปร่งและกล้ามเนื้อผ่อนคลายนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การหัวเราะไม่จำเป็นต้องมาจากเรื่องตลกเท่านั้นแค่ยิ้มให้กับสิ่งเล็กๆหรือพูดคุยเรื่องขำขันกับเพื่อนก็เพียงพอที่จะสร้างพลังบวกในแต่ละวันการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่หัวเราะและคิดบวกจะช่วยส่งต่อพลังงานดีๆเหมือนแสงแดดที่ส่องถึงทุกคนอย่างเท่าเทียม อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยสร้างทัศนคติเชิงบวกได้อย่างลึกซึ้งคือการอยู่กับปัจจุบันเพราะความทุกข์จำนวนมากของคนเรามักเกิดจากการคิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงผู้สูงอายุที่ฝึกให้ใจอยู่กับตอนนี้จะพบว่าชีวิตเรียบง่ายและสงบมากขึ้นการหายใจลึกๆมองดูต้นไม้ฟังเสียงนกร้องหรือแม้แต่การนั่งจิบชาเงียบๆก็เป็นการฝึกอยู่กับปัจจุบันที่ช่วยให้สมองพักและหัวใจอ่อนโยนการอยู่กับปัจจุบันไม่เพียงช่วยลดความเครียดแต่ยังทำให้รับรู้คุณค่าของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น การมีทัศนคติที่ดีต่อผู้อื่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงเพราะเมื่อใจเราเปิดรับและให้อภัยเราจะรู้สึกเบาสบายเหมือนยกของหนักออกจากหัวใจความโกรธและความคับข้องใจเป็นเหมือนพิษที่ค่อยๆสะสมและบั่นทอนพลังชีวิตโดยไม่รู้ตัวผู้สูงอายุที่รู้จักให้อภัยและเข้าใจผู้อื่นมักจะมีความดันโลหิตต่ำกว่าและมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยกว่าเพราะหัวใจที่ปลอดโปร่งทำให้เลือดไหลเวียนดีและระบบประสาทอัตโนมัติทำงานอย่างสมดุลการให้อภัยไม่ได้แปลว่าต้องลืมแต่คือการยอมรับและปล่อยวางเพื่อให้ตัวเองได้ก้าวต่อไปอ่อย ห้างสงบ การอยู่ท่ามกลางคนที่รักและมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นก็เป็นพื้นฐานของสุขภาพจิตที่ดีผู้สูงอายุที่ใช้เวลาพูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเป็นประจำจะรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองและไม่โดดเดี่ยวการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมช่วยกระตุ้นสมองทำให้จิตใจสดชื่นและลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าหรือโรคอัลไซเมอร์ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวดีๆการให้คำแนะนำจากประสบการณ์หรือการรับฟังผู้อื่นด้วยความเข้าใจล้วนเป็นวิธีเติมเต็มชีวิตในวัยที่มีเวลามากขึ้น การตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างทัศนคติที่ดีเพราะเมื่อเรามีสิ่งให้ทำมีเป้าหมายให้ก้าวไปข้างหน้าเราจะรู้สึกว่าชีวิตยังมีคุณค่าเช่นการดูแลต้นไม้ให้โตขึ้นการเดินครบจำนวนก้าวที่ตั้งใจหรือการฝึกทำอาหารเมนูใหม่การทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จในแต่ละวันจะสร้างความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจอย่างต่อเนื่องทำให้รู้สึกว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยโอกาสและความหมาย อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยรักษาทัศนคติเชิงบวกได้คือการให้อภัยตัวเองหลายคนมักโทษตัวเองในสิ่งที่เคยพลาดหรือเสียดายเวลาที่ผ่านไปแต่การปล่อยใจให้ติดอยู่กับอดีตมีแต่จะทำให้สูญเสียพลังในปัจจุบันการให้อภัยตัวเองคือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์ที่เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนเช่นฉันทำดีที่สุดแล้วเป็นการปลอบโยนจิตใจให้กลับมามีความสงบและพร้อมเริ่มต้นใหม่เสมอ ทัศนคติที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องมองโลกในแง่ดีตลอดเวลาแต่หมายถึงการเข้าใจว่าทุกสิ่งมีด้านดีอยู่ในตัวเองเสมอแม้ในวันที่เจอเรื่องยากก็ยังสามารถมองเห็นบทเรียนหรือคุณค่าที่ซ่อนอยู่การคิดเช่นนี้จะช่วยให้ใจแข็งแรงและไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเพราะในทุกสถานการณ์ยังมีสิ่งที่เราควบคุมได้เสมอนั่นคือวิธีคิดและการตอบสนองของเรา ผู้สูงอายุที่มีทัศนคติบวกมักจะดูอ่อนเยาว์กว่าวัยเพราะความคิดและอารมณ์ส่งผลโดยตรงต่อการหลั่งฮอร์โมนในร่างกายเมื่อเรารู้สึกมีความสุขร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยชะลอวัยทำให้ผิวพรรณสดใสระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นและหัวใจเต้นอย่างสมดุลคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะบ่อยและไม่เก็บเรื่องเล็กๆมาใส่ใจมักจะมีพลังชีวิตที่เปล่งออกมาจากภายในโดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มเติม สุขภาพกายและสุขภาพใจจึงไม่สามารถแยกจากกันได้การกินดีออกกำลังกายดีและพักผ่อนดีจะยิ่งมีพลังเมื่อมาพร้อมกับจิตใจที่คิดดีเพราะจิตใจคือแรงขับเคลื่อนของทุกสิ่งในชีวิตการตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มขอบคุณสิ่งรอบตัวและเลือกที่จะมองทุกวันเป็นโอกาสใหม่ในการเติบโตคือวิถีแห่งการมีสุขภาพที่แท้จริงซึ่งเริ่มต้นได้ในทุกลมหายใจของวันนี้ไม่ว่าอายุจะมากเพียงใด สุขภาพที่ดีเริ่มจากใจที่คิดบวกเมื่อจิตใจสงบมองโลกด้วยความเข้าใจร่างกายก็จะตอบสนองด้วยพลังและความสมดุลผู้สูงอายุทุกคนสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวสดใสและเต็มไปด้วยความหมายได้เพียงดูแลใจให้เบิกบานและใช้ชีวิตด้วยความขอบคุณในทุกวัน